ไปช่วยไอ้มอนดิช่วยไอ้มอนดิ โรงพยาบาลหมดยังพี่
บ้านหมดยังพี่
เพื่อน
พี่ในห้องนี้
พี่เดี่ยมีโล่ป่ะพี่
สกาฟ้ากูพี่เก็บไป
มันจะเก็บไปยังไงวะ
เนี่ยมันเก็บจากตรงเนี้ย
ตายสองตายสอง เฮ้ย
ตายตายตาย อ๋อได้บนไม่ต้องโล่แล้วไม่ใช่หรอ
ระวังนะ โอ้โหเหี้ยเล่นไม่ได้ โอ้โหไอ้มอนโดนไอ้มอนโดนซ้ายลงซ้าย กดช่วยไปกันกดช่วยไปกันเอาหน่อยเอาหน่อยพี่กันเลย
ต่างใส่
เพื่อนเอา
ต่างเข้า
ไปเกือบร้อย
เห็นแล้วพี่
แล้วก็พี่เอฟระวัง
ดันไหน
ฝั่งไหนดันฝั่งไหน ข้ามอยู่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง อยู่ตรงบ้านดำอ่ะ
อันนี้
ได้ได้ได้ลงมา
ไม่นอนตายหนึ่งไม่นอนตายหนึ่ง อ้อมอยู่ เลยโต้นะไปช่วยหน่อย ตาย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 
ไอโอ๊คขอตาย
ตาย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  ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง เราตายหนึ่งโดนระเบิดกูตายหนึ่งไอ้เหี้ย
ตาย
พี่ได้ให้พี่ได้ให้เนาะ ตายตายเองโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งหน้าโพสตายหนึ่งช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยเยอะเยอะ แม็กแม็กที่จะหมดเองตายสองตายสองเอง
นี่เลยเดี๋ยวล็อกอยู่ กดมากดมากดมา นะ
กาอีกา
วิ่ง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 ล็อก เก็บเก็บเก็บวิ่งเลย วิ่งวิ่ง เอาจับเอาจับ
มือผมกำลังจับ
มันเข้ามันเข้า ตายเยอะ
ไปกดไปแล้ว แท็กเตอร์สองตัวแท็กเตอร์สองตัวเห็นแล้วครับ กดอยู่กดอยู่ แท็กเตอร์จะตายแท็กเตอร์จะตาย ตายได้หนึ่งได้หนึ่งผมได้หนึ่ง เหลือห้องห้อง
โอ้ยยัดไม่ของเต็มบ้านหลังเต็มเมืองแล้วมั้งกูว่าน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดิไปดิไปบ้านท้ายมาดิ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสองตายสอง
เลยเนาะ
ไปดิไปดิได้ขาไปดิ เดี๋ยวผมดักรอเขาฟังซ้าย
เจ็บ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 
สวยสวยสวยเดี๋ยวพี่ไหลไปพี่ไหลไป
ตายสอง